ซีรีส์เปลี่ยนหุ่นวันที่7ถึง10 ด้วยโปรแกรม minicut ไปดูกันนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยเราทำอะไรกันบ้างเนาะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาผมต้องบอกก่อนว่าร่างกายผมมันเครียดครับโดยที่ผมหยุดพักไปเต็มๆ3วันเลยนะครับและสาเหตุที่ร่างกายมันเครียดอย่างแรกเลยนะครับก็คือเราออกกำลังกายหนักเกินไปเนาะโดยการ cardio เนี่ยผมช่วงก่อนหน้านี้คือไม่ได้ cardio เลย แล้วก็อยู่ๆก็กลับมา cardio แบบเยอะขึ้นมากทำให้ร่างกายมันอาจจะปรับตัวไม่ทันนะครับผมแล้วก็ประเด็นที่ 2 เรื่องของการนอนครับการนอนเนี่ยผมก็มีการนอนที่ไม่ค่อยมีคุณภาพสักเท่าไหร่เนาะอาจจะนอนแบบสักตี 3ตี 4เงี้ยครับผมก็เลยหยุดไปเลย 3 วันเต็มๆเพื่อปรับระบบรีเซ็ตร่างกายตัวเองใหม่ครับทีนี้ถามว่าแล้วผมกินอะไรล่ะระหว่างที่พักอยู่ก็ให้ดูนะครับสารอาหารคร่าวๆครับวันที่7เนาะแล้วก็วันที่8นะครับผมแล้วก็วันที่9ของเรานะครับยอมรับว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันหนึ่งที่กินน้อยเพราะว่าชีวิตเราเร่งรีบมากครับก็เลยอาจจะทำกินได้แค่2มื้อครับส่วนวันสุดท้ายวันที่10ครับผมอันนี้ก็กินเต็มสูบเลยเพราะว่าเราใช้ร่างกายหนักมากกลับมาสู่ช่วงฟื้นฟูครับวันที่9แล้วก็กลับมา cardio เบาๆครับวันละ20นาทีเนาะวันนั้นก็ก่อนนอนเล็กน้อยครับก็เป็นการเหมือนยืดเส้นยืดสายเหมือนกันนะครับคลิปนี้ก็จะดูเบื่อๆหน่อยแต่ว่ามันก็ช่วย burn ดีเหมือนกันนะส่วนวันที่10ครับก็ cardio เริ่มต้นก่อนเลยประมาณ60นาทีเน้นโซน2เป็นหลักนะครับก็สภาพรองเท้าที่เห็นนะครับคือกำลังเข้าเวรอยู่เนาะก็อาจจะไม่ได้แบบใส่รองเท้าดีๆมา cardio ครับผมให้ดูนะครับโปรแกรมวันเล่นของวันที่10นะครับเราก็เล่นเป็นโปรแกรม leg day นะครับ lower body นะครับผมท่าแรกก็จะเป็น leg press ครับแนะนำเนาะว่าให้เราค่อยๆไต่น้ำหนักไล่น้ำหนักมาก่อนนะครับผมแล้วก็เวลาเล่นเนี่ยอย่าล็อกเข่านะครับผมท่าต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นท่า stiff leg deadlift ครับโดยท่านี้เนี่ยเราจะเน้นโฟกัสไปที่ hamstring เป็นหลักก็คือหลังขาของเราครับแล้วก็ท่าต่อมานะครับคือท่า abductor นะครับโดยท่านี้เนี่ยเราจะเน้นโฟกัสในเรื่องของกล้ามเนื้อสะโพกด้านนอกโดยกล้ามเนื้อสะโพกด้านนอกนะครับประโยชน์ของเขาเนี่ยจะช่วยเรื่องของการทรงตัวและลดความเสี่ยงในเรื่องของการปวดหลังปวดเข่ารวมไปถึงลดอาการเสี่ยงจากการหกล้มได้ด้วยแต่ส่วนตัวผมนะครับคือผมจะจับพนักพิงด้านหน้าเพราะว่าการที่ผมจับด้านหน้าเนี่ยมันจะทำให้ผมโฟกัสช่วงในเรื่องของสะโพกด้านนอกได้ดีมากขึ้นแต่ว่าใครจะเล่นตามเครื่องก็ได้นะครับคือเล่นตามเครื่องเนี่ยคนก็แค่จับตัวพนักพิงของเครื่องเลยไม่ต้องจับแบบผมก็ได้ครับอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยท่าสุดท้ายของเราในวันนี้ก็จบที่กล้ามเนื้อน่องเหมือนเดิมโดยกล้ามเนื้อน่องเนี่ยเปรียบเสมือนกับหัวใจดวงที่2ของร่างกายเลยครับถามว่าทำไมมันถึงถูกเปรียบเปรยมากขนาดนั้นเพราะเวลามันหดและคลายตัวครับกล้ามเนื้อน่องเนี่ยจะไปบีบเลือดดำเพื่อเดินเลือดไหลกลับไปที่หัวใจของเราครับซึ่ง process ระหว่างตรงนี้ครับจะช่วยลดภาระของหัวใจเราได้นั่นเองก็จบลงไปแล้วสำหรับแผนวันที่7-10ของเรานะครับหลังจากนี้เราก็จะวางแผนเรื่องของการกินมากขึ้นโดยการ tracking ตลอดทุกวันเลยแล้วก็จะมีการออกแบบโปรแกรมออกกำลังกายจะเน้นเป็น endurance มากขึ้นส่วนของ cardio เราก็จะเน้นโซน2มากยิ่งขึ้นครับแต่ว่าเรายังคง quality 300นาทีต่อสัปดาห์เหมือนเดิมนะเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยร่างกายเริ่มปรับตัวได้แล้วครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ